私が灯火を貸してあげる。
เมืองเก่า
เล่นพ่อหนุ่มตระกูลจางดีไหมเนี่ย
เอาดิเหี้ย
สูตรด้านบนน่า
เล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่ได้ก็เข้าร่วมเหอะ
จะอร่อย
ไม่ได้เล่นไม่ได้ก็เทียนมูอะดิเล่นไม่ได้ก็เทมูไอ้เหี้ย ไม่เอาอะเทมูมันอันนั้นอ่ะมัน ผมวางอันติมันไม่ถูกเลย โมโลโฮโลลัดอะเนี่ย มันไม่ใช่โฮโลลัดเนี่ยฉันเลย ไม่อันนี้โฮโลลัดปะ หรือมอริเตาวะ
มีคนลง กับเรา
เหี้ยค้าง
แก ตีใหญ่เลยวะมันมาลงทับเราอ่ะ
แอม หนึ่งตี้อ่ะ
ค้างค้างค้าง
สองตี้ วิ่งไปเหมืองไหมล่ะ
อืม
กระจอกก็ไม่ปั่น
หรือจะมาฟาร์มตรงที่เราเกิดไหมล่ะตอนนั้นต้องวิ่งกลับอ่ะไม่ค่อยคุ้ม วิ่งฟาร์มเหมืองก็ได้
เฮ้ยแต่บ้านบนตรงนี้มันก็ของมีนี่นะ
ก็ใช่ก็มี
เอ้ยมึง3050เลยนะเว้ยไม่ได้เปล่าวะ
เป็นตัวรับแรงก็แรง
แฮม ลงกับเราใช่ปะ
ถ้า
กรณีนี้
ใช่พี่
เราเลือกอย่างนี้ห้ามลงห้ามลง
ตอนนี้พยายามอยู่ พยายามเปิดใหม่
มีตี้หนึ่งอยู่ใกล้ๆเรานะสุดอีตี้ที่มันขวางเรามันหนีลงไปข้างล่างละ ห้องธรรมดา
อยากสุ่มได้ของแดงอะเขาบ้างจังอ่ะ
หวัดดีจ้ากล่องทองขอแตะปึ้ง ปึ๊บ กล่องฟ้า กล่องทองที่หมายถึงกล่องฟ้าครับผม เฮ้ยมันก็เจอ เฮ้ย
ถ้าเจอกุญแจถ้ำ
มันเจอกุญแจเร็วเกิน
もっとあればいいのにな。
อ่ะ
これを見てみる？
เล่นเปล่า
ไม่
อยู่
ไม่เล่นไม่เล่นก็หยิบมาก่อน
มึงตอนนี้กูกำลังเปิดเกมใหม่
อืมกูรู้
อ่า
ตรงนี้ฟาร์มใกล้เสร็จแล้วมั้ง เดี๋ยวเตรียมเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง
ขึ้นมาฟาร์มข้างบน
เออขึ้นไปฟาร์ม
อืมส้นตีน
もっとあればいいのにな。
จังเลย
เอ้า
私に喧嘩を売るとはいい度胸ね。
แฮมโดนยิง
ช่วยแฮมช่วยแฮม แฮมโดนคนเหรอ
โดนยิงอ่ะโดนอะไรยิงก็ไม่รู้
ใช่ใช่
คนไหนมั้งไหนวะมองแป๊บ
敵はまだ先にいるが、気を緩めるな。
チャンスよ。痛い。まだだよ。やるわね。
เอาเลยพี่
どれ。
やるな、今だ。
えい。そい。えいや。はいや。そんなことしちゃいけないでしょ。これで私みんなを助けられる。
私に出会えたことは
呪術で命を
礼を言う。
あなたの幸運であり、不幸でもあるわ。
救ってみせる。や
あの者たちに楽しいものを見せてあげましょう。
そい。どれ。や。
その魂いただくわ。
身の程。
まだだよ。
หลายตีจังเว้ย
เดี๋ยวนี่แหละ ขอก่อน
ตีเดียวแต่ว่าตีเดียวเต็มเต็ม
มะม่วง
これを見てみる？
鎧修復中。
見て。これで大丈夫だよ。
นี่อาวุธขาวสู้เลยนะ
これを見てみる？これを見てみる？
โอ้โห แม่ง เงาเยอะไปวะมาหลอกปลาเพียบเลย
鎧修復中。
มีตี้เดียวงั้นตรงนี้น่าจะไม่มี
เดี๋ยวผม
行こうか。
ไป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 
ไปฟาร์มเลย
鎧を修理
เดี๋ยวผม
この
中よ。
วิ่งไปฟาร์มฝั่งนี้นะทุกคนไปฟาร์ม
場所に行こうと思う。
ได้
ตรงนู้นเลย
そこに行こうか。
นั่นนั่นนั่น
安心して戦って。
ตรงนี้มีหิ่งห้อยเยอะ
ขัดทอง
เก็บมาให้หน่อยดิ
もっとあればいいのにな。
หมัดม่วงดาบคู่ม่วง
ああ、
ดาบ
กระบี่ม่วง
こんないいものが入ってた。
ไม่มีที่เก็บอะ เต็ม
เจริกากับความลัคกี้เกิน300%
もっとあればいいのにな。
<laughs> โอ้ยทาชีทอง
これを見てみる？
ก็เกินไปแล้ว
มันเป็นแค่เจดนะ
ขยะ
เฮ้ยนั่นคิดว่าเจดหาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเจ้
แล้วหน่อยแล้วกัน
<laughs> เออจะว่าไปกูก็เจอที่เลยดีกว่า
あなたにぴったりね。
ยิ่งมีเพื่อนที่ไม่ชอบแบกลัคกี้มานะบอกเลยโชคหายหมด
เสียงใครอะ ฟืบฟืบอะ
เสียงใคร
ตะแกะอ๋อ
ได้กุญแจถ้ำมา
よっ。
ไปปะ
ใกล้ไหมถ้าใกล้ก็ไป
ไปดิ
ข้างหลัง
暗闇は満ち
もっとあればいいのにな。
เป็นไงบ้างโอ้ถือดิ <laughs> ถือดิ ไม่มีพี่ถือก็ได้อะ
私のもとに乗ってきた魂は
อ่า
こんな
誰のものか
มีใครใช้
いいものが入ってた。
当ててごらん。
ดาบใหญ่ไหมมีใครใช้หอกไหม
ไม่มี
ทำไม
โอเค
อยากได้เหรอ
จะเอามาบด
อยากได้เหรอหรือไงหรือว่าเจอรูน
เออ
ไม่จะเอามาบดจะเอามาบด
ดาบใหญ่อยากได้เหรอ
อยากได้อยากได้ดาบเพลงมากกว่า
ฮะ
กวาดดาบอะ
อ๋อ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
ว้ายเอา
<laughs>
โอเคได้เจ๊นะ
อ่ะพี่กดอีกอันหนึ่ง ไม่มีอาวุธแล้วนะเหลือแค่หมัดในมือ โอ้
แอมถืออาวุธ
これを見てみる？
เอากระบี่ไหมล่ะเจ๊ผมถือกระบี่เจ๊มาด้วยอ่ะ
อะไรอยู่อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
さ。
คุ้มแล้วตอนเนี้ยพี่อ่ะ คือมีโซ
หลังไม่ถ้ำอยู่ข้างหลังด้วยว่ะ
あなたにぴったりね。
วิ่งผ่านมาสักไกลเลย ผมเปิดถ้ำอ่ะ
ได้กำลังไปหา อุ้ย
これを見てみる？
เงินไม่ถึงอ่ะ ซื้อแทนเลยใครซื้อได้ซื้อแทนเลย กำลังไปครับกระผม
อันเนี้ยมีเงินเหมือนในบัญชีอ่ะพี่
จริงจัง
จริงจัง300
<laughs>
はい。
มีคนเหรอ
ถ้ำรูน
これをくれてやろう。
อะไรอ่ะกระบี่แอมเอาไปเล่นเลย
ใครเมื่อกี้ใครถืออาแฮมมึงเอาพัดทองแบบ
いや。
แล้วก็อันนี้คือพัดทอง
これをくれてやろう。
ใครได้ไอ้รูนคาตานะนะ
พี่
ขอเล่นป่ะถ้าไม่เล่นขอนะ
เอา ไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
พอเอาครับเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
เอาไปเลย ในข้างในมีอะไรปะไม่น่ามี
รับมาแล้วมาแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เดี๋ยวใครเลือดน้อย มามามา
恩に着る。
ก็อะไรมาวะ
ฮะ
いや。
วงไกลเลย
เข้าฟินิกซ์เปล่า
ไปกล่องทอง
剣壇の良き場所だ。
เอาดิ
มันคือ เอาไปย่อย
ดี
ไม่เอาเป็นอาวุธรอง
เจ๊จะย่อยทุกอย่างไม่ได้นะ
<laughs> ซื้อเป็นนะ วันนี้ยังเหลืออันนึง ซื้อมาเดี๋ยวเทให้
มันไม่
เฮ้ยเดี๋ยวดิกูเป็นคนที่จะโดนตีคนแรกหรือเปล่าวะประเด็น
これをくれてやろう。
ไม่รู้
ถือไปก่อนนะ
น่าจะเป็นผมมากกว่า
เข้าใช่ไหม
เข้า
เข้าก็เข้าเลย
รอดูที่สามก็ได้
แต่ว่ารอแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้
เดี๋ยวรอ
เออ
ได้
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดู
เวมันเหลือนาทีเดียว
รอดูที่สามเอาก็ได้ ต้องรีบ
いや。
เออขอรุ่นทองพัฒนาหน่อย
อ๋อใช่ใช่ เอ้ยกูเปิดอะไรเนี่ยแท็บดิเฮ้ยอ่ะ
เอาอันนั้นไหมแซปใครเคาน์เตอร์เก่งนะ
เอา เอา ไม่เก่ง รอเล่น
価値あるものを見つけるのが私の得意技だ。
เอาไปเอาไป เคาน์เตอร์ได้
ทำไงดีอ่ะหมั่นไส้ใครหมั่นไส้ใครเอาลงตรงนั้น หมั่นไส้ หมั่นไส้ตรง
เหี้ยเกลียดความสมาคมคนชุดขาวแล้วกูใส่ชุดแดงอยู่คนเดียวอ่ะ
หมั่นไส้คนตรงใกล้วง ยะ
安心して。
剣壇の良き場所だ。
これは私が放った高麗だから。
มันกูใส่ชุดมังผิดงานไหนอะพวกคุณใส่ชุดขาวกันอ่ะ
จะโดนไหมวะ เหมือนจะไม่โดนเลย
โอ้ยเนี่ยมีคนเอาไปไอ้ปั่นวงล้อตายห่ากันเต็มเลยอะ
อุ้ยมาว่ะ
มีคน
เฮ้ย มาว่ะ
มาหนึ่งแล้วมาหนึ่ง ดีจัง สองสามครบ
今だ。
โดนไปสอง
チャンスよ。行こう。
一緒に楽しみましょう。魂がいっぱい。
ผมโดนลมผมโดนลม อีเหี้ยเอ้ย
資料貸し金とし、
นี่เป็นเหี้ยอะไรกันนะตาย
鎧修復中。
はい。もっとたくさんの人を救えるよ。
สวยหนึ่งเฮ้ยไปทางนู้นเหรอโทษโทษโทษ
ごめんなさい。
自力がまだ集まってない。
技術で命を救ってみせる。はい。
โดนลุม
ร่อย
ระวังมันมามันงาชา
どれ。もっとたくさんの人を救いたいの。
หมดตีป่ะ โอ้โอ้โอ้ไม่หมด
ごめんなさい。
鎧修復。
ตีแบบโอ้โอ้
まだだよ。えいや。あいた。いや、壊れちゃったみたい。
数日のには
เอ
本を
があるなら
๊ะ
論じるしか。
言ってみなさい。
คืออาวุธกูพัง
これで大丈夫だよ。
ใครกดใครจะกดใครจะกด
กระบี่ กระบี่เอาอะไรอะแดงเหรออาพีเดี๋ยวพี่กดให้
เอออันไหนก็ได้อันนั้น
เอากระบี่ไปย่อยไป
อาคีช่วยอะไรอ่ะ
手伝って
会いに来て。
みんなを助けられる。
ほしいことがあるなら言ってみなさい。
เข้าวงกันดีกว่า
この場所に行こうと思う。
วิ่งรอบโลกไปเถอะ
ああ、こんないいものが入ってた。
พัดพัดพัด
あなたにぴったりね。
มันพัดอะไรวะ พัดย่ออ่ะ
อันนั้นเรียกยากพัดจ่อ
พี่ไม่ค่อยเล่นมันเท่าไหร่ค่อนข้างไว้ใจ
เล่นยาก
これをくれてやろう。
もっとあればいいのにな。
มันเป็นยังไงอะโดนแล้วจะเป็นไงอะพัดย่อ
ไม่รู้ดีแต่ว่ามันเหมือนหมึกอ่ะเหมือนหมึกอ่ะลองย่อแล้วคลิกซ้าย
暗闇は満ちた。
ไม่ย่อแล้วก็คลิกซ้าย ย่อกิ๊กย่อกิ๊กคลิกซ้าย เออ
ทำไมวะ
これをくれてやろう。
สาดหมึกเหรอ
กระเป๋าครับใช่ใช่มันเป็นหมึก
อ๋อแบบ ติดสโลว์
どれ。
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
อยากได้ อยากได้เจ็ดมัด แต่ออกยากชิบหาย ไม่ทันได้ใช้ก็ตายซะแล้ว
ประจำซีซั่น เจ็ดหมัดยังไม่เคยเจอเลย ไม่ได้พาสักตัวนั่นเลย
ไม่ทันได้ใช้ก็ตายซะแล้ว อันนี้เก็บไปย่าง เก็บไปแล้ว ร้านค้า
ああ、
เล็กอยากทำปะ
ทาชีครับ
こんないいものが入ってた。
แต่ยากเลย
ใช้ยากก็ไม่ต้องใช้
อ่ะใครเอา มีใครอยากเดินเบาๆปะอ่ะอันนี้เดินเบา
価値あるものを見つけるのが私の得意技だ。
ขั้นสูง
พี่ต้องใช้เปล่าวะกรณีที่ตู เออใช้ไปเถอะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะไม่ใช้คาตานะน่ะ
เนาะ
เจอคาตานะกับ อันอื่นก็บอกด้วย
ได้ได้ได้
อืม
あなたにぴったりね。
โอ้ยตกลืบ
Look at that ภาษาอังกฤษ
ต้องมีคาตานะคาตานะฟ้าก็ได้ Thunderstorm มันใช้ยาก
พี่เอ้ยใครเล่นกระบี่นะเอาไป
あなたにぴったりね。
สำรองสำรอง แล้วก็มีดาบคู่กับหอกเปลี่ยนไหมอยากเปลี่ยนไหม
あなたにぴったりね。
หนู ดาบคู่กับหอก เห็นว่าคาตานะใช้ยากเอาเปล่า
ฮะ ไม่ไม่ไม่ใช้ดาบเพียงเดียว
โอเค
ไม่มี damage แล้วดาบเพียงปัจจุบันแต่ว่ามันขัดศัตรูได้ดี
อ๋อ เฮ้ยใครใช้จึก
ไม่มี
คือ หมดแหละเออไม่เจอคนเลย
เดี๋ยวดูประตูฟินิกซ์หน้า
剣壇の良き場所だ。
ไปไหม
ไปปะ
ไปเลย
อะไรม่วงๆอยู่นั้นวะ
そこに行こうか。
อ๋อเจ็ด วิบอ
そこに行こうか。
อย่า
ฟินิกจะเปิดแล้ว
มัดโอเคดี
เข้ามา
กำลังไปเข้าเลยก็ได้
เราเจอกันเราเจอกัน
เข้าไปเลยก็ได้
เราไปพร้อมกันนะ
โอ้44 วิ
ยังไม่มีคนมา
เข้าได้ภายใน20 วิอ่ะ
はいや。
มีคนให้หน่อยว่ามีคนก่อน ดูให้
えいや。どれ。や。
ไม่มีคน
10 วิ ฮะมีคนป่ะ
遅い。
ไม่มี
10 วิเลย5 4 3 1 บาย
บัฟอะไรดี บัฟ
รับเขียวรับเขียว
บัฟเขียว
เป็นไฟ
เขียวหรือฟ้า แขนไฟแขนไฟใครเอาไหมเขียวหรือฟ้า
เอามากดเลยกดปั๊บอ่ะ
礼を言う。
手伝ってほしいことがあるなら言ってみなさい。
ไปเข้าวงกัน
この場所に行こうと思う。
อันนั้นคือเส้นตรงไปวงนะ
โอ้ยตกใจ
คนเหรอ
ไม่เขาก็เรา ต้องเจอกัน ไม่เขาก็เรา
เล่นตรงไหนอ่ะ
この場所に行こうと思う。
ได้
ตีไป
終わりなき大厄災が来る。
あっちに敵がいる。
บินไปบาริต้าแล้ว
สวย เฮ้ย มันขึ้นไปบาริต้า มันขึ้นไปบาริต้า
ออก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 ถ้ามันเอาเข้าไปบาริต้าเราสู้ไม่ได้หรอกหรือเราอยากจะสู้อ่ะ
ไปฝั่งนู้นกัน
สู้ไปขึ้นไปสู้บาริต้า
面白そうだね。一緒に行きませんか？
私に喧嘩を売るとはいい度胸ね。
จะรับ damage เล่นทำไมอ่ะ
ก็ตรงมันก็เก่งมันก็แม่นเกินไปนะ
วิ่งออกไปที่
普通に満ちた顔で
先に剣を抜いた者は
震えおののけ。
文句は言えんだろう。
ถอยมาถอยมาถอยมา
鎧を修理中よ。
ออกออก
鎧修復中。
ตรงแอปจะไป airdrop เหรอ
อีกสามทีมอ่ะ
この場所に行こうと思う。
เข้าฝั่งนี้ก็ได้ จริงอ่ะเรา fight ได้นะเพราะว่าเรามี buff Phoenix
ไปไหมอ่ะไป
มันไม่คุ้มแล้วมันไม่คุ้มแล้ว
มันช้าไปแล้ว
อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่หลัง
เล่น safe ดีกว่า รอเราตอนนี้เราเล่น safe รออีกตีตายก็ได้
บาริต้าหมุนอยู่ตรงนู้นอะ
あっちに敵がいる。
ศัตรูอยู่ใกล้เหรอ
ตัวเดิมบาริต้าตัวเดิม
เดี๋ยวเราเข้าจากทางล่างวงเราเข้าจากทางล่างวงเลย
เชี่ย ของ ไอ้ฟ้านี่มันเกะกะตาชะมัดเลย มองไม่เห็น เหมือนหมอกเลย
計画が変わった。
สวัสดีครับ
จะวิ่งไปถึงนั่นเลยเหรอ หาพุ่มไม้หลบเลยก็ได้ปะ วงนี้นะพุ่มไม้นี้นะทำ
พุ่มไหนพุ่มไหน
พุ่มที่กูอยู่น่ะ ใส่เข้ามาเมื่อกี้ เดิน
เจ๊
ว่ะ ที่อยู่
ถอยมาหน่อย
ไก่อยู่พุ่มนั้นเลย
อ๋อครับเจ๊ รอเวลา รอเวลาพอวิ่ง
เราอยู่ในวง ไอ้บริต้าน่าจะลงไปสู้กันเหรอ ไม่ไง
ต้องสู้
รถไปหนึ่ง
มันต้องทิ้งบริต้าอยู่แล้ว
จะไปเติร์ดปะล่ะของเราตึงกว่านะ
ไปเติร์ดไหมล่ะเออไปเติร์ดได้นะ
อยากจะเติม
ก็จะเหลืออีกตัวหนึ่งแล้วไปเติร์ด
อีกตัวหนึ่งมันก็เหลือน้อย
暗闇は満ちた。
ไป อยู่ไหน
ข้างบนมีของเขา ขอละครั้งนะ
เดี๋ยวเราจะรอ airdrop
天から授かりしお宝を共に見よう。
พุ่มไม้นะ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
อุ๊ย
อ้าว
เป็นเดียวกันทั้งนั้น
ใช่ พี่กำลังมองอยู่ฝั่งนู้น
そこに行こうか。
บาลิสมันไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นบาลิส ไปโดด
ตายละ
天から授かりしお宝を共に見よう。
โอเค
โอ้ตะขอหมื่นพัด
あなたにぴったりね。
เอาทองไปทองไป
เลยมาเลย ไหน
ไอ้เกาะทองเว้ยเกาะทองใส่เกาะใส่เกาะทอง
พัดกระทองมา
เหลือคนเดียวด้วยเอา
เอานี่
อ้าว
あっちに
ระฆังอยู่ไหน
นี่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 
よっチャンスよ。
ไป
今だ。
ไปไป
มองดูสภาพเลยดีกว่า แม่งตะขอเป็นฉากจบคุณเหนื่อยใจ อุ้ย
ไป
เฮ้ยก่อน
ตีอะไรวะเนี่ย
โอ้ยคือเห็นว่ามันเหลือคนเดียวตอนสุดท้ายนี่คือแบบ อ่ะโอ้ย
ไม่ต้อง
นอกวงกับกูเลย
ไม่ต้อง third ไม่ต้อง third ก็ใช้วงเป็น third ได้เว้ย
ไม่ได้
ใช้วง third แทนเราอ่ะ
ไปนอกวงกับผมเลย
เฮ้ย
โดน
เปียว ยาว
我は万物と同等なのだ。
Good team good team
打ち破ることはできぬ。
ไอ้เหี้ยแต่แบบ damage อะ ศัตรูแม่งแบบอะไรวะ
คุณดีแทบเป็นแทบตาย
ไอ้เหี้ย
นี่แทบเป็นแทบตายมาเจอตะขอ
วงล้อสังหาร
วงล้อเจอปืนไฟ
เออโอ้โห แต่ละคนเล่นอาวุธปืนอะเนาะหาทำจนพี่สงสารเลยว่ากูแบบกูสลิงต่อไม่ถูกเลยอะสงสาร